ปูตินอนุมัติข้อตกลงหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์กับเวเนซุเอลา ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินแห่งรัสเซีย ได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ ระหว่างรัสเซียและเวเนซุเอลา เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เอกสารดังกล่าวได้รับการเผยแพร่บนเว็บไซต์ข้อมูลกฎหมายอย่างเป็นทางการของรัสเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม กฎหมายระบุว่า ข้อตกลงระหว่างสหพันธรัฐรัสเซีย และสาธารณรัฐโบลิวาร์แห่งเวเนซุเอลา ว่าโดยความร่วมมือและยุทธศาสตร์ ได้รับอนุมัติแล้ว ส่วนหนึ่งของข้อตกลงระบุว่า ทั้งสองฝ่ายคัดค้านมาตรการบังคับและจำกัดสิทธิฝ่ายเดียวอย่างรุนแรง รวมถึงมาตรการนอกอาณาเขต ซึ่งละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติ รวมถึงบรรทัดฐานและหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศ ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล เครดิตข่าวโลกที่สาม จัดทำโดย nur TV ทีวีแห่งแสงสว่าง